เกิดมาทำไม
ไอ้เหี้ย
ถึงได้คนรู้จักมากมายตบมือให้ท่านด้วยตบมือให้ท่านด้วย
เอาเก็บเก็บเลยฮะ
ผมติดคุกติดตารางมาแล้วพูดได้ไม่ได้กลัวอะไรหรอกพี่น้องที่เคารพแต่ท่านสจเองกับผมนี่สนิทกันเจอกันในสภาเป็นประจำท่านนี่รูปร่างเหมือนผู้นำ
นำ
นำความเจริญ
นำผู้หญิงเข้าโรงแรมเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
มาข้างบนเวทีเนี่ย
หัวหน้าครับ
ครับ
หัวหน้าแต่งงานแล้วทำไมไม่เคลียร์เนี่ยเนี่ยแล้วมีเนี่ยพี่รัตดารู้ไหมเนี่ย แล้วมาแอบแต่ง แล้วคลิปก็มาอยู่ที่เนี่ย ผมก็ถ่ายรูปมา เด็กมันส่งมาให้แฉทำไมไม่เคลียร์กับผู้หญิงคนนั้นให้เรียบร้อย
ยังไงอะ
พี่รัตดาก็ตัดสินใจไปแล้ว แล้วเด็กเนี่ยคลิปเนี่ยส่งมาที่ผมเนี่ย
คลิปโอ้โอ้ตายแล้วโอ้โอ้โอ้ดูแลท่านนะ
โอ้โหดูแลท่านหน่อยดูแลท่านหน่อยโอ้ยเปิดเปิดหมดเลยเปิดหมดเลยเปิดเปิดเปิดเอ้ยดูแลท่านหน่อยเออ
อะไรอะไรอะไรมึงเล่นเฮียอะไรเนี่ย
พี่น้องเนี่ยครับ ถ้าหยองผ่านวันนี้ไปได้ พี่ระดา ผมอยู่ที่นี่ครับ เด็กคุณพาไปที่หนองชากชนบุรี
กะลีอันนั้นกะลี
คุณพูดให้เต็มปากเต็มคำไงกะหรี่ทำไมถึงไม่ห้ามผม
มึงถ้ามึงเป็นคนเลือกมาให้กู
ครับผมพี่ระดาครับสองพันจำเลย เด็กคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดเอง อยู่ในคลิปนี้ หยองเดือดร้อนนะ เมื่อรักของเราต้องจบ
ไอ้เหี้ยตลกเขาไม่เล่นกันแบบนี้นะ
เพราะเธอไปพบคนที่ผมแฉจริง ๆ ผมไม่เล่นตลก วันที่วันหน้ามีความสุขก็อาจจะเป็นวันที่วันหน้าเดือดร้อน งานนี้วันหน้าจัดเต็มที่เลยนะ
เออกูได้กล่องแดงไง
รถข้างนอกนี่สั่งเหมือนไม่ให้มาวิ่งในแถวนี้เลย
ไม่ให้วิ่ง
เหมือนวิ่งเข้ามาส่งยากันอะไรอย่างนั้น
รีสอร์ทปิดรีสอร์ทปิดไอ้เหี้ย
ครับ ดูไหมดูไหม
อ่าอ่าดู
สิบอายุยี่สิบเจ็ดเอง <laughs> จำได้ นะ เหมือนพยาบาลเลยที่เป็น <laughs> ที่ของท่านนายกแหละ
เออเออ
ตลกก็ไม่เล่นของจริง
แล้วหลวงพ่อมึงเล่นไอ้ไอ้จังไรลวก
อ้าวอ้าว
อ่าพอ
ได้ไหม
อ้าว เป็นเด็กคนนี้นะครับนั่นแน่
เป็นพี่ระดาเองนะ ผมเซอร์ไพรส์ผมแอบไปทำมาเลยค่าปิ้นสอง
เหมือนเตรียมมันมา เหมือนเตรียมมันมาอ่ะ
ผมจะแฉเรื่องพี่ออสบุคโลเที่ยวหมอนวด